โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โอ้โอ้
อะไร
ดุกปดุก ระวังระวังขาด อืมเรียบร้อย เอาครับมื้อนี้มาใส่เบ็ดครับผม มันใส่เบ็ดด้วยหมูแรงจะกินบ่ เสียบดีเด้อเบ็ดมันขั้นหน่อยเด้ ลงเหยก
เห็นป่ะ
แมน ลงต่ำ
นี่ต่ำมาใช่ไหม นี่หัวเดียว
ไป ไปไปไป หาใส่หมองน้ำไหลครับไม่ต้องอย่ากินดีปลา ฮะ อะไร
นี่วะ
พุ่นพุ่นพุ่นหมองน้ำไหล
ไม่ได้กันเนี่ย
ฮะ นี่ละ ตรงนี้ละ
อืม
พี่น้องหมองใส่เบ็ด หาเรียกหมองใส่เอา มีฉีเดียนใหญ่ คักบ่ เออ เออมาเนื้อไปแหกเอ้ยมาแรงอ่ะ
นี่วะ
เออเจียวเลยบัดนี้
ต่อยังก่อน
เจ้าตัวอย่างก่อน
อืมนี่วะ
อืม นี่ปะนี่เนาะ
เก็บไม่แล้วเนาะเก็บไม่แล้วมา
อืม
แม่จังสุนามาแล้วบักหันนั่งเฝ้าคนโอ้บักถือว่าไอ้แล้ว บักยังบักทอน
อืม เขาก็งามงามเนี่ยพี่น้องเอ้ยถ่วมหัวหมดเลยนี่ลงไปนี่
นี่แล้ว
เนาะ มาลุ้นกันมื้อแลงสิได้ปลาบ่ สิเห็นตัวมันบ่ ที่เสียบเนี่ยก็เสียบน้ำลำตัวครับลงไป เวลามันปลามันตอดจังสิบ่ บ่หลุดมันบ่
อืม
แจ๋ว
เห็นไหม
นี่บ่
อืม
น้ำไหลเลยดิ
อืม
เสียงปลาวะ อ๋อ มาเริ่มมาแรง ใส่กับเสี้ยนไหมได้มั้ยนี่
อืม
เจอแท้ กอเขาอยู่พังมือนี่แหละ โอ้สัวรุ่นหอดกอเขาพังนี่ปลาบ่หน่อยเด้นี่
ไหนแล้ว
เนาะจะว่าบ่
อืม มา
หึไปอีกไปอีกไปอีก
เห็นไหม
หึ นี่นี่
อืมอืม
อืมพอดีเลย ใส่กะถากหญ้าดีดีพี่น้องกันถากหญ้าบ่ดีนี่ เวลามันติดมามันหลุดมันจะได้ตัว อู้กระโปรงเหี้ยสิความ อู้สีเดือนไง เจ๋วละ ไป อายุหากินเลยพี่น้องเอ้ยยามนี้มัน สิว่าจังได ก็ต้อง
มา
หากินแบบนี้แหละ ไปอีกไปอีก นี่ละ
เนาะ
อืม นี่ละพอดีเลยมึง มาเจาะ ปกติใส่เบ็ดมันก็ต้องหาเบิ้งน้ำขางกันแทบแดงๆเด้แต่ว่า น้ำมันหลายตอนนี้มันเบิ้งไม่ได้ดอก วันนี้มาสูบน้ำครับก็เลย ใส่เบ็ด เฝ้าเครื่อง
หนาตาขว้างเหรอสู้ยังไง
อืม สวยงาม เอาใส่ นี่บ่นี่เราไปแก้นั่นดิ เออมากินได้หลายเด้อปลาเด้อตัวใหญ่เด้อ ไปซื้อนะกินอยู่ตลาดก็มีแต่ปลาทูแหละครับ แม่นบ่
แม่นอยู่
มีแต่ปลาทูกับปิ้งไก่เลยเนาะ
เออ
ขนมมาที่ก็ มันต้องได้ละบ่ได้หนึ่งก็ได้สองกันบ่
เออ
เอาเอาแม่ครับปนปลาทูกับปนปลาคอปนปลาดุกนี่ปนแนวกินปนหยัง แม่นบ่ เออ
ไปยัง
นะครับเส้นไหมครับมื้อนี้มากับผู้บ่าวเด้บ่มีลูกมีเมียดอก เราคนโสด
ต่อไป
หากินหาอย่างยากเขียวไปเส หาอยู่หากินไปเลยพี่น้องเอ้ย แกแกแก แต่ก้อนี่ปลานี่มักถือน้ำแก่เด้อ ขึ้นว่า
เอ้ยต่อ
หืม
ก็เลย
เอา จะกาดตะเวนกำลังตกดิน หืม ทักบ่ พี่แล้วมันนี่แกนี่แล้วมันนี่ แกนี่แกนี่ ขานี่น้ำแกแหละ สวย ไอพี่ห้องมันนี่ ถามไอพี่ โอ้ย ทางพี่ขึ้นใส่มุงบ่นี่แม่ อันเพิ่นใส่มุงนี่มันจะไปใส่ใกล้ เพิ่นเนี่ยนี่ เอา เพิ่นใส่มุงพี่น้อง ไปเอาพี่น้องยามเบ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถือแล้วถือแล้ว ปลาดุกปลาดุกปลาดุก เรียบร้อยเอาขึ้นมาดิ หลุดบ่นี่ ฮึบ พี่มันจะปักมือเลยลูกพี่ ปังใส่ขึ้นก่อนเหนียง
บ่
ไม่
ปลาปลาหอยปลาปลาจะไปตรงนู้นบ้างมันจะกินหรอกมันมันหลุดเร็วจ้ะ
หลุดเร็วจี
อืม
เอาหลังแดกมันเลยครับ เอา มัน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  ปลาดุกปลาดุก ตัวปลาดุกกับซ้ำนี่แหละพี่น้อง เห็นไหม
เบลล่ามีอะไรกินนะ ที่เบอร์สองขาดเล่เบอร์เบอร์เบอร์สองอ่ะ
เออ เอาหลังแรกหลังแรกมันมัน
น้ำว่าคุณแล้วน้ำพอใจแล้วน้ำ
ฮะ
พอใจแล้ววะ
ไป มันเป็นไง หลังต่อไปเนาะเบื้องหลังนี่ เฮียหลอนเบิด
เราเป็นตัวมาเด่นนะ
มาเนาะมากเลย
ตัวเราเป็นตัวว่าก่อนเขาเด่นนะ มันลงหาตัวเห็นว่าไฟมา
เจ๋ว ไหนพี่น้องรุ่นหลังต่อไป อืม นี่มาทายที่เฮียเนี่ยเอาบอกเกิดใส่มันเลย
นี่ทำพ่อแม่เลยดูเบื้องความแม่ดินมา ตัวแล้วเนาะ
อืม นก น้ำเต็มให้หน้าพี่น้องเอ้ยน้ำจนจะล้นมันเที่ย หลายหลายน้ำมีหลายกับหลายน้ำ
มามาหมูตัว
น้ำมากหลายน้ำบ่มีกับบ่มีได้น้ำไปแล้วเอ้าเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่เอ้าเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าเอ้า เอ้า
อะไร
ดุกดุก ระวังระวังขาด อืมเรียบร้อย อ้าวตัวที่สอง หมันหมัน อึ๊บอืม เดี๋ยว เดี๋ยวขอย่างก้อนกันเลย
แล้วก็
ไป หลังนี้เป็นไหน หลังนี้ร้อนแจ๊กแจ๊ก มีรุ่นมีรุ่นหลังนี่เอา เอาพี่น้องถืออีกแล้ว ปลาดุกปลาดุก นั่น เอาเอา เอา โอ้ปลาดุกงามเนาะเอาเอาเอา
อืม เว้ย
เอา ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้อ้วนขนาดเลย โอ้ล่ะตัวปลา โอ้สามีแหละปลาปลามัน ปลามันนั่นนั่นเนาะปลามันนั่นฝนมาหลาเนาะ
อืม
อืม อืมตัวปลา สามตัวละปลาดุก เอารุ่นหลังไหม หลังนี้บอกหอยแหบ บอกหอยคือหยัง
ไม่เอาหรอก ไปที่
โอ้หอยปลาถือตัวนี้
อืมชอบอะไรกินดี ปลาไหลเกี่ยวไว้นี่
เห็นบ่
ปลาไหลหน่อยเกี่ยวไว้
โอ้ถือหอยบอกหอยเบ็ดยังว่ามันนะเสีย
อะไรหน่อยกินวะ
เดี๋ยวรุ่นหลังต่อไป ใส่น้ำเกียร์
ยังดิ
หลังนี้เป็นไงเอ้าคือหมูมันสั่น โอ้ตัวคนทนบ่ถือ ใส่ดีบ่เบ็ด ดวงหน่อย
อืม ดูง่ายอยู่ เนี่ยดิดูว่ะ
บ่เฮียไงใส่
อืม มีไฟมาถ่ายไฟ ไฟปลาดุกดิน เนี่ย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 ดินปลาดุกดีกว่า
เอาหลุดหลังต่อไป เอา เอาเอา หลังนี้เป็นไงเอาขึ้น ขึ้น วางขาดนะ คอน้อยพี่น้องคอน้อย เอา อือเรียบร้อย เออ นี่
ผมของเขาแม่งล่ะ
กดปลาก่อน อืมคอน้อย เรียบร้อยคอน้อย
ได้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 เรื่องตั้งปีปี
ตั้งหกตัวได้
ตั้งผมไหวเถอะ
โอ้ยได้หลังเก้า เอา ถืออีกแล้ว
เสียไป
มีดูตัวนี้เพิ่งใส่เหี้ยไปของหันเด้นี่
อืมเสียไปปัด
มี
เสียไป แต่ว่าเงี้ยดิน
เพิ่งใส่เหี้ยไปของหันเด้นี่
เงี้ยเงี้ยดินเงี้ยดินมันไม่เห็นเร็วตัว
เจ้า
อืม
อืมปลาดุกอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หืม หืม โอ้น่ะตัวปลา โอ้งามเนาะ
อืม
หาตัวแล้ว
ตัวใหญ่เปลี่ยนรูแล้ว
ตัวใหญ่ดิเปโลแล้วมันถึงตัวน้อยพี่น้องนี่ตัวซ้ำซ้ำโปรตีนเนี่ยเนาะ ไป หลังยืน รุ่นแล้วไป กับพันไหมมันนี่
เราไปแต่แต่มาบ่เที่ยวแล้วไปบุญบุญไปมาแล้ว
อืม ใช่บูดน่ะดีแล้ว จังบ่เนี่ยเอ้าเอ้านี่มีหยังนี่ ไม่ปลาดุกยังคือตึงชี้
ตาแข็ง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยไหม
รุดต่ำ
หลุดซ้ำ
ขาดแล้ว
โอ้ยพลาดแล้วพลาดแล้วหลุดหลุดตัวนี้
รุดแล้ว
เอา
เกี่ยว
รุ่นหลังไหม
เกี่ยวหยายังดี
เอาพี่น้องหลังนี่หลังจากหลุดไปลองเฮียเขียดมึงดูเป็นได เอา คอใหญ่มาถือวะ เอาลองเฮียเขียดนั่นละนั่นละ ดูกันดูเป็นไดเฮียเขียด โอ้ปลาจีหาตัวแล้วท่านนี่ท่านนี่นักของอยู่ <laughs> มันตัวน้อยมันตัวน้อยพี่น้องปลา ฝนมันมาล่ะฝนมาบางต้นเดือนปลายเดือนน้องหันเนาะ
อืม
กันฝนมาตั้งหัวปีนี่โอ้ยปลาไม่แต่ดุนซ้ำแขนหมดอ่ะ ฮะหลังนี้มันเด้ หลังนี้ว่าถือ เอาปลารุ่นหลังไหม เอ้าหลังนี้ถือปลาเข็งหน่อยเอ้า ปลายังนี่เขาเอิ้นปลาคุณหมอบ่
อืม
เอ้า มี
กินแบบขนาดไหนวะ
ตายได้ลักษณะนี้
ตายแล้ว กินแล้ว
อืม ปลาเห็นว่า ปลา ก็จะมีตัวหน่อยตัวใหญ่ผสมกันไปนะครับปลาเนาะ ปลาฝน
ข้อเรียนได้
ฝนมันมาลาครับ นะรุ่นหลังต่อไป เฮ้ยหลังนี้เป็นไหนเอาเอา เอาเฮ้ย
ดี
เฮ้ย ไม่ไหมเดี๋ยวโจเบิ่งนะมันจะต้องเอาหยาก่อนดิ สันหลุด โอ้ อือ อือมาลงมาลงมาลง อือ อือ เรียบร้อย โอ้ตัวนี้ตัวตรงเว้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ งาน งาน โอ้ตัวใหญ่กว่าหมูเลย เอาเดี๋ยว เดี๋ยวยามรอบนี้แล้วเดี๋ยวสิพาเบิ่งครับว่ามันได้อีกตัวรอบเดียว อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันไหม กับพรานไหม ปกติดีบอส หากินทางนี้ดอก เราเป็นหมอยาตัว กำจัด หญ้าหมองได้หกนี่ไปหมองหันนี่ มุนเบิด เลี้ยง เพิ่นหมอยาหมอยา เอาเป็นไหนหลังนี่ โอ้ไม่ยังถือก ปลาดุกดิ เอาหญ้าก่อนเอาหญ้าก่อนระวังเด้อ ถือกปลาดุกครับพี่น้องตัวนี้ หลังนี่ ระวังหญ้าเด้อ เอ้ ไอ้โทษดู ตัวปลาโอ้
โอ้อย่ารุดว่ะ
อย่ารุดนั่นแล้วค่อยว่าละตัว ดึงแห้งรุดได้ด้วยนี่
รุดเลยเหรอ
อู้หมดแดงหมดแดงเห็นไหม
แดงไป ถ้ามันแดง มันก็จะกันวนบวกเขาหรอก
เอา เอารุ่นหลังต่อไป เอาพี่น้องเบ็ดกับเบ็ดแล้ว เบิ้งไม้บัดนี้ ตามหลังต่อไป เอาสำนี้แหละครับผม ฝากกดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ